ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะจูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน โซฮอลเก้าห้านะฮะ ก็คันนี้ล้อสิบห้า มีปลายท่อนะครับ โอเค FREED มันอืดๆเกียร์เปลี่ยนไวนะฮะ จัดการให้ครับ เดี๋ยวมาดูวิ่งไงนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไว Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิด high เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Honda FREED นะฮะ ล้อสิบห้ามีปลายท่อนะจ๊ะ น้ำมันโซฮอลเก้าห้าครับ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ